สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวางแผนการเทรดทองคำในเช้าวันนี้นะคะสำหรับกราฟทองค่ะเมื่อวานนะคะ จบวันนี้ด้วยแท่งเขียวค่ะ เป็นกราฟที่มีแรง buy มาจากแนวรับนะคะ ไปทดสอบแนวรับแล้วปรากฏว่าลงไม่ได้ค่ะ บินขึ้นมานะคะ มาแต่ราคาสูงสุดราคา หนึ่งเก้าสามแปด นะคะทุกท่าน แล้วก็วันนี้กราฟทองโค้ชแพมคะเราจะเทรดหน้าอะไรคำถามที่ทุกครั้งที่โค้ชแพมไปไลฟ์ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex มีคนถามว่า buy หรือ sell buy หรือ sell ดังนั้นโค้ชแพมจึงเอามาบอกทุกท่านในทุกๆเช้าและทุกๆวันนะคะขอความกรุณาให้ท่านนะเข้ามาดูและฟังกันวิเคราะห์กราฟ จะได้รู้ว่ากราฟวันนี้ buy หรือ sell นะคะ โอเคค่ะ สำหรับกราฟ day วันนี้นะคะต้องบอกว่ากราฟมีแรง buy ค่ะ pattern ของกราฟนั้นเป็นรูปแบบการขึ้นนะคะ แล้วก็ week นะคะมาจากแนวรับค่ะ week ค่ะมีแรง buy นะคะ แต่ว่ากราฟเดี๋ยวจะไปเจอราคาแนวต้านนะ ราคา หนึ่งเก้าสี่ห้า โซนนี้อาจจะมีย่อนิดนึง ดังนั้นโซน buy จะต้องเป็นแนวรับนะคะไปดูในส่วนของ time frame day โอเคนะคะ ชัดเจนว่า day จะขึ้นนะ ไปดูที่ เอช สี่ ค่ะ เอช สี่ นะคะอาจจะมีการย่อมาเพราะกราฟอาจจะนะคะย่อมาที่ area แนวรับ ตอนนี้ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับนะคะ ราคา สองเจ็ดสองห้า โซนนี้จะกลายเป็นแนวรับในส่วนของ เอช สี่ ถ้ากราฟลงมาที่นี่ แล้วลงต่อไม่ได้จะดันราคากลับไปที่เดิมก็คือราคา สามสิบแปด นะ หรือว่าสูงกว่านั้นนะคะ ไปดู time frame เอช หนึ่ง ค่ะ โอเค ชัดเจน time frame เอช หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแนวรับนะคะเทรดเดอร์ตรงนี้เลยค่ะ เป็นแนวรับนะ ถ้ากราฟมาที่นี่แล้วก็ลงต่อไม่ได้ก็จะดันราคาขึ้น แต่ก็จะมีอยู่ประมาณนะคะหนึ่งแนวรับนี้อยู่ทั้งหมดอยู่ที่กราฟเบรกเพราะบางครั้งมานิดนึงก็ขึ้นต่อนะคะ บางครั้งไม่ถึงแนวรับที่สองหรือแนวรับที่สามก็ขึ้นต่อ ถามว่าอย่างที่บอกว่ามีคนถามโค้ชแพมว่าโค้ชแพมนะเราจะถือดีไม่ถือดีนะคะคำถามคือเราจะถือดีไม่ถือดีคำตอบก็คือถ้าคุณรู้ว่า day จะจบเขียว ถ้าคุณรู้ว่า day จะจบเขียวจะถือไม่ถือ หมายความว่าถ้าคุณมองว่าเฮ้ยแท่ง day มันจะต้องจบเขียวเลยนะคุณก็ต้องรู้ว่าอ๋อมันจะต้องสูงกว่า high เดิมโอเคไหมคะอย่างเมื่อวานนะคะกราฟย่อลงไปจริง ย่อลงไปแนวรับราคา หนึ่งสี่หนึ่งห้า สุดท้ายค่ะก็ดันราคาขึ้นมาถึง high บนแล้วก็ยืนเหนือด้วยเนี่ยอันนี้ high ที่หนึ่งแล้วก็ทะลุแล้วก็มาถึงนี่เลย แสดงว่า day จบเขียวแปลว่าอะไรคุณสามารถถือได้ ดังนั้นคุณต้องมองให้ออกว่า day จะจบอะไร แท่ง day ของวันพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงจะจบอะไร แล้วจะรู้ว่าเราจะถือไม่ถือ และทั้งหมดก็ต้องอ่านจาก time frame ใหญ่ time frame week มาก่อนนะแท่งที่เมื่อวานที่โค้ชแพมเลือกถือเพราะว่า week เป็นเขียว week เป็นเขียว day ชัดเจน และโค้ชแพมได้วิเคราะห์กราฟรวมทั้งได้บอกเทรดเดอร์ทั่วโลกตั้งแต่ตอนเช้าว่านะคะกราฟวันนี้สวย กราฟวันนี้สวย แต่ว่าเมื่อวานมีการดึงนิดหนึ่งเพราะว่ากราฟไปเจอ area แนวต้านขึ้นต่อไม่ได้กดราคาลงมาถึง area แนวรับ แล้วก็แนวรับราคานี้โค้ชแพมก็นะคะบอกท่านตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ ดังนั้นแผนวันสำคัญมาก แผนวันสำคัญมากและสิ่งที่สำคัญนะคะ บริหารทุนดีๆ แล้วท่านจะกลับมาฟ้านะ อันนี้ก็ให้ไอเดียในเรื่องของการถือกำไรหรือว่าจะทนกำไรว่ามันจะขึ้นได้มากได้น้อย และคำตอบก็บอกชัดเจนว่าถ้าเราคิดว่า day จะเขียวเราก็ต้องมองว่ามันจะขึ้นได้เยอะ และสำหรับท่านที่ถามว่าโค้ชแพมเวลากราฟเขียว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 ขึ้นอ่ะผมจะชอบสวน ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่า day จะจบด้วยอะไร ถ้า day จะจบด้วยเขียวเราจะสวนทำไมนะคะ เราก็หาจุดย่อ buy สิ โอเคไหมคะ เราก็เปลี่ยนความคิดใหม่นะ ทีละ step ทีละ step ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเทรดเดอร์ในตอนนี้มันคือการเรียนรู้นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเทรดเดอร์ในทุกๆวันมันคือการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ปรับพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นนะจงเรียนรู้แม้วันที่ผิดพลาด แม้วันที่ไม่ได้พอร์ตฟ้าก็จงเรียนรู้และจำสิ่งนั้นไว้ เพื่อไปทำกำไรครั้งหน้า ทุกท่าเทรดที่ผ่านมามันคือประสบการณ์ ไม่ว่าแพ้หรือชนะหรือบวก การที่เราบวกนะคะ มันยิ่งจะ confirm ว่าโอเคท่านี้ชัวร์ใช่ และการที่เราแดงมันก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องปรับ เราต้องปรุง เราต้องพัฒนาตรงไหนนะคะ ดังนั้นเราก็พัฒนากันต่อไปนะคะ ในส่วนของการเป็นเทรดเดอร์โค้ชแพมแม่บ้านอยู่เทรด Forex อยู่ในวงการรวมทั้งการเป็นเทรดเดอร์เอง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะโค้ชแพมก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเอง และรวมทั้งนะคะจะทำให้เทรดเดอร์นะคะประสบความสำเร็จมากขึ้นโค้ชแพมจึงนะคะตั้งจิตตั้งใจและมุ่งมั่นมากที่จะทำให้นะตัวเองรวมทั้งลูกศิษย์นะคะที่มาเรียนนะคะรวมทั้งเทรดเดอร์ทั่วโลกที่มาติดตามที่ช่องทางนะคะสามช่องทางโซเชียลนะคะ TikTok YouTube และก็ Facebook นะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จขอให้ทุกท่านนะคะตั้งใจเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆความสำเร็จค่ะ มันอยู่ข้างหน้าขอแค่เราเดินไปให้ถึงรวมทั้งพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาและวันหนึ่งท่านจะได้เหมือนที่คนอื่นเขาได้รวมทั้งการที่ท่านเห็นตัวอย่างอะไรบางอย่างนะคะการท่านที่ท่านเห็นหลอดเห็นพอร์ตฟ้าเห็นโอกาสแบบนี้ค่ะมัน confirm ว่าเฮ้ยก็มีนะคนที่ทำได้แล้วก็มีคนไทยนะที่ทำได้รวมทั้งเราก็คือคนคนหนึ่งที่อยู่ในวงการเทรดเราก็ทำได้เช่นกันดังนั้นโค้ชแพมเป็นคนหนึ่งค่ะชอบดูพอร์ตฟ้าชอบดูหลอตของคนที่ออกแล้วก็ดูซ้ำๆดูซ้ำๆดูซ้ำๆและภาพนั้นมันเกิดขึ้นในหัวและวันหนึ่งเราจะลงมือทำเหมือนที่เราเคยได้เห็นจงเลือกเสพเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นอยากมีอยากได้อันนี้ฝากไว้นะคะโอเคค่ะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะโค้ชแพมคาดการณ์ว่ากราฟทองจะขึ้นต่อส่วนจะย่อมากย่อน้อยอันไปว่ากันนะโค้ชแพมมองว่าหนึ่งถ้าทะลุแนวรับแรกได้ก็จะมาแนวรับที่สองและแนวรับที่สองก็ควรขึ้นได้แล้วนะลูกนะคะอย่าโผล่มาแนวรับที่สามเลยอันนั้นเวอร์เกินนะคะก็นะคะรอกราฟทองที่โซนแนวรับหนึ่ง สอง สามนี้และตามเทคนิคการเทรดนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้นะแผนจะอยู่อ่าอ่ารูปแบบรูปแบบการเทรดของกราฟทองจะอยู่หน้ายี่สิบเก้านะ ใครที่ซื้อหนังสือเล่มสีม่วง ใครที่ซื้อหนังสือเล่มสีม่วงนะ โอกาสของกราฟทองที่จะขึ้นวันนี้อยู่หน้ายี่สิบเก้าซึ่งจะย่อมาประมาณสองหก สอง สองห้า สองสี่โซนนี้ไปเปิดเล่มสีม่วงดูนะคะแล้วฉันจะเห็นภาพว่ากราฟจะย่อประมาณไหนแล้วขึ้นไปประมาณไหน นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันพุธที่สามสิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะโค้ชแพมนะคะมีโปรโมชั่นเดือนสิงหาวันแม่ใครที่ใช้โบรก Exness ต่อ ไอ บี โค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์ได้ส่วนลด สามพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็โปรโมชั่นนี้หมดวันพรุ่งนี้นะคะสามสิบเอ็ดสิงหาสำหรับใครที่สนใจก็นะคะสมัครได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนพื้นฐานคอร์สเรียนทองห้านาทีแบบเจอตัวและเรียนออนไลน์และที่สำคัญคอร์ส private แบบเจอตัววันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี้ นะคะกันยายนนี้ที่จังหวัดขอนแก่น เรียนแบบเจอตัวจับมือทำทำให้เป็นทำให้ และหลังจากนั้นก็แพมจะ train ให้อีก หนึ่ง ปี มีกลุ่มไลน์นะ train ให้ หนึ่ง ปี วิเคราะห์กราฟวางแผนการเทรดให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีในกลุ่มไลน์สองมีห้องเรียน Facebook ปิดนะคะได้ทั้งพื้นฐานแล้วก็คอร์ส private นะที่ท่านจะทำที่จะทำให้ท่านนะเข้าใจและสามารถทำกำไร ในตลาดนี้ได้นะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็สามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan999 ใช้โบกเอ็กเน็ตได้ส่วนลด สามพันเก้าร้อย โปรโมชั่นนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ